มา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  หนึ่งตัว อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหสองตัวพี่น้อง ตัวใหญ่ นี่นะครับโอ้ยมีปลากระโดดเข้าเรือพี่น้อง โหเต็มเลย โอ้ยสร้อยทั้งนั้นเลยดู โอ้โหลาบลอยครับ หากินง่ายๆบ้านอยู่แถวๆแม่น้ำชี อันนี้มันกระโดดเข้าเรือนะผมก็มาล้าง ส่วนนี้กระทิงล้วนๆนี่เข้าอีหลงกุ้งหมดเลยนะ ไซส์กำลังกินเลยกุ้งแม่น้ำชี กลิ่นหอมฉุยเลย พยัคร์ รวมมิตรสวัสดีครับวันนี้ก็จะพามาดักกบเนาะ ตาม ผมก็จะพามาดักกบตามนาแล้วก็ตามร่องถนนเนาะร่องถนนที่ติดกับนานั่นแหละเพราะว่า หน้านี้มันเป็นหน้ากบที่อยู่ตามนาเนาะมันจะมีน้ำอยู่ฝนมันตกใส่เนาะ น้ำก็จะขังอยู่ ตามในนาข้าวอย่างนี้เนาะมันก็จะมีกบอยู่เป็นบางที่นะผมก็จะใส่ตอนนี้ก็5 โมงกว่าเนาะเดี๋ยวกลางคืนผมก็จะพามาหยามดูเนาะว่ามันจะมีกบเข้าไหมเนาะแต่ว่าค่อนข้างจะรกหน่อยนะเพราะว่า บางคนเขาก็ ตัดหญ้าบางคนก็ไปตัดหญ้าเนาะคูคนามันก็จะรกหน่อยนึงเนาะเดี๋ยวผมก็จะพาใส่กบก็จะหยาม2 ครั้งนะกลางคืนรอบนึงตอนเช้ารอบนึงเนาะดูว่าถ้าหยาม2 ครั้งมันจะหมานไหมเนาะพี่น้องไปลุยเลยดีกว่าเนาะ ใส่8 อันเนาะ มันหมานครับ เราจะใช้เหยื่อปลาสร้อยหั่นเนาะ ประมาณนี้แหละ ตอนนี้ก็ มาถึงหมายแล้วพี่น้อง ตอนนี้ก็3 ทุ่มเนาะ ผมก็มาดูเนาะ ไม่รู้ว่าจะมีกบเข้ากับดักของเราหรือเปล่าเนาะ เพราะว่าผมดักไว้8อันเนาะ ก็ใช้เหยื่อปลาสร้อยไปดูกันเลยดีกว่าเนาะ ช่อนไปดูว่า ตัวแค่ไหนก็ต้องเอาพี่น้องกลางคืน โดนไหมวะ ไม่รู้โดนหรือเปล่านะ เอาโดน โอ้โห ยังแม่นอยู่ครับ โอ้ไซส์สวยพี่น้อง ไอช่อนล่องกลางคืนเนาะ ไซส์แค่นี้ก็เอาได้นะพี่น้อง ตามไร่ตามนา มันก็ประมาณนี้เนาะ มีกบหรือเปล่า อันนี้อันแรกเนาะที่มายามนะ มีเปล่าวะ โหมดเต็มเลยพี่น้อง มดมันลงไปได้ โอ้โห ต้องมาลงน้ำหน่อย มดแดง โหมดแดงมันลงไปได้เนาะ ต้องเอาย้ายหน่อย ผมยามกับดักไป2อันเนาะกับดักกบ มันยังไม่เข้าเลยผมเห็นมันลอยน้ำอยู่ข้างๆเนาะแสดงว่า วันนี้มันเข้าช้านะผมว่าจะไปหายิงปลาดีกว่าเนาะแล้วพรุ่งนี้เช้าเราก็ค่อยไปยามกบทีเดียวเลยเนาะ เพราะว่าดูเหมือนจะไปกวนมันเนาะผมว่านะ เพราะว่าถ้ามันเข้ามันเข้าแล้วนะผมเห็นมันลอยอยู่ข้างๆ กับดักเนาะแสดงว่ามันเข้าช้า สวัสดีตอน6 โมงเช้าครับพี่น้อง สวัสดีตอนเช้าครับตอนนี้ก็6 โมงกว่าเนาะเดี๋ยวผมจะพาไปยามกับดักกบเลยเนาะเมื่อคืนนี้โอ้โหผมก็นอนไม่หลับเลยเนาะเพราะว่า ลุ้นนะเนาะลุ้นว่ามันจะเข้าหรือเปล่าเนาะไปเมื่อคืนนี้ก็หายิงปลาแป๊บเดียวก็กลับแล้วเพราะว่าเดี๋ยวมันจะกวนกบเนาะมันกำลังจะเข้าเราก็4 ทุ่มมันยังไม่เข้าเลยเนาะ มันหมายพี่น้องลุย6 โมงกว่าก็ยังมืดอยู่เลยเนาะ ทางเข้าก็ลบลบ โอ้สว่างแล้วพี่น้องมองเห็นอยู่ เรามาลุ้นอันแรกกันเนาะว่ามันจะเข้าหรือเปล่าเนาะ อันนี้ตามร่องน้ำเนาะร่องน้ำตามธรรมชาตินะ อันนี้อันแรกผมใส่ไปตรงนี้นะเมื่อวานเนี่ยนะเฮ้ยมีโดดมีโดดมีโดด มีโดดครับโอ้โหแต่ไม่รู้กี่ตัวนะ ไม่รู้กี่ตัว มันจะเป็นกบใหญ่พี่น้อง โอ้โหกบใหญ่ ตัวเดียวแต่ใหญ่ โอ้โหตัวใหญ่มาก มันหมานพี่น้องอันแรกก็หมานแล้ว ผมใส่ก็จะเป็นแบบนี้นะ กลางวันมันก็จะมองเห็น เยอะหน่อย มาเลย โอ้โห โอ้โหตัวเบ้อเร่อเลยกู ยังใหญ่อะ ตอนนี้มันก็ยังครึมๆอยู่เนาะ จริงๆมันเช้าแล้วนะแต่ว่า แสงสว่างยังไม่ค่อยมีนะ โอ้โหตัวใหญ่มาก ตัวแรกก็มาแล้วพี่น้องเยี่ยมเดี๋ยวไปดูกันต่อไปเนาะ โอ้โหแบบหมานแท้ไป ไปลุยต่อพี่น้อง อันที่สอง อันที่สองเป็นไงเนาะ มันดูเงียบๆ โอ้ย พี่น้อง อันที่สองมันออกได้ โอ้ ดูรอยมันดันออก เหยื่อเกลี้ยงเลย ปะโถเอ้ยดูอันที่สองมันออกได้ โอ้ น่าจะเป็นกบใหญ่เนาะ เจอสาเหตุแล้วพี่น้อง ตรงนี้มันขาด นี่ ตรงนี้มันขาดเห็นไหม มันก็เลยดันออกได้โอ้โหต้องไปเช็คแล้วเนี่ย นี่เชือกมันขาด โอ้โหมันกระโดดจนเชือกขาดนะพี่น้องดูเห็นไหมเนาะ มี โอ้มีสองตัว เดี๋ยวนะพี่น้อง โอ้ต้องเปิดแฟลชว่ะ โอ้ย มีกี่ตัว3 2โอ้ เยอะว่ะ มีกี่ตัวนะดูดีๆดูไม่ค่อยชัดนะเพราะว่ามันไอ้อันนี้มันถี่ ไม่รู้มีกี่ตัวเดี๋ยวดูดีๆก่อนนะพี่น้อง หนึ่งตัวมีสองตัวแต่ใหญ่พี่น้อง โอ้มันหมาน เดี๋ยวเอาไปเปิดตรงที่มันสว่างสว่างหน่อยเนาะ ตรงนี้มันมืดว่ะ ต้องใช้แฟลชช่วยเนาะ นี่6:30แล้วเนี่ย โอ้ยหาที่สว่างก่อนพี่น้อง ตรงนั้นมันมืดเนาะใต้ต้นไม้มืด โหเข้า กบเข้าทุกอันเนาะแต่อีกอันหนึ่งมันโหไม่น่าเลยเนาะ เสียดายเนาะที่มันดันออกได้เนาะโอ้วะ ไม่งั้นก็โอ้โหยังไม่ได้ยามอีก5อันเนาะว่าเข้าทุกอันซะแล้ว เข้าข้างตัวเองอีกแล้ว สว่างสว่างหน่อยพี่น้องนี่ สองตัวเนาะ ใต้ต้นไม้มันมืดก็เลยหาที่สว่างสว่างหน่อยเนาะ มา หนึ่งตัว อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้โหสองตัวพี่น้อง ตัวใหญ่ นี่นะ สองตัวใหญ่เลย โอ้ หัวขาวจั่วข้างหลังดำ มันมาพี่น้อง ไปลุยต่อพี่น้อง อันนี้ไม่เข้านะเหยื่ออยู่เต็มอยู่เลยนะ ไปพี่น้อง โดนอื่นดีกว่า เดี๋ยวนี้ก็กู้กลับเลยเนาะ โอ้ฝั่งนู้นก็จะเป็นนานะ โอ้มันรุ่นอันนี้นะพี่น้อง ไม่รู้เข้าหรือเปล่าดูเงียบๆเนาะ โอ้หมายสวยนะ ดอกไม้เพียบเลยเนาะไม่รู้ว่ามีผึ้งหรือเปล่านะ มีไหมเนาะ โอ้ไม่มีพี่น้อง เงียบกริบ เหยื่อยังอยู่เหมือนเดิมเลยเนาะ กู้กลับเลย ไม่มีรอยเข้าอะไรเลย มีปลาตีตรงนั้น ไปพี่น้อง ยามต่อดีกว่า มาถึงหมายแล้วครับ เหลืออีก2อันเนาะ เหลือไปยามอีก2อันนี้ เราก็ไปยามกุ้งต่อไป ลุยข้ามน้ำเลยนี่ โอ้ โอ้ยมีไหม โอ้ไม่เข้าอ่ะ อันนี้ก็ไม่เข้าพี่น้อง อุ้ย ไม้เกาะเอาก็ได้วะ มา โอ้ยเมื่อวานนี้ก็มัดไว้ใกล้ๆทำไมไปไกลจังวะ มาครับโอ้ยมีปลากระโดดเข้าเรือพี่น้อง โหเต็มเลย โอ้ยสร้อยทั้งนั้นเลยดู โอ้โหลาบลอยครับ โอ้โหน่าจะครึ่งโลนะ โหยังสดๆอยู่เลยพี่น้องดู ไอ้สร้อยกระโดดเข้าเรือเนาะ ไปดูใกล้ๆสิ โอ้โห โอ้ยสร้อยทั้งนั้นเลย โอ้โหไม่ต้องนั่นเลย นี่อีกตัวหนึ่ง โอ้ยสร้อยกระโดดเข้าเรือ โอ้ยเยอะ เต็มเลยนู่นนู่นนู่น นี่ตัวหนึ่งนี่ตัวหนึ่ง โอ้โหนี่ โอ้เพียบเลย อยู่ๆก็ได้ปลามาเฉยเลยพี่น้อง อันนี้ก็ถือว่าเสร็จโจรเนาะ ไม่ต้องลงทุนเลย กระโดดเข้าเรือเอง อันนี้น่าจะโหเกือบโลนะเนี่ย ปลาสร้อยเนาะ มันหมายพี่น้อง ยังไม่ได้หยามกุ้งเลย โหสุดยอดวันนี้บทจะหมานก็หมานง่ายๆเนาะ ไปหยามกุ้งกันเลยดีกว่าเนาะ โอ้มีปลาผุ่นอยู่ตรงนู้น โอ้อย่างใหญ่เลยอะ โอ้โห ตัวใหญ่ๆเลย โอ้ นู่น โหลอยไปกลางนู่น โถออกกลางได้ไงก็ไม่รู้ โอ้เยอะเยอะโอ้อย่างเยอะเลย โอ้ปลากระทิงด้วย โอ้โหมันลอยออกกลางเลยน้ำมันขึ้นนะโอ้กระทิงใหญ่กระทิงใหญ่ โอ้ นู่นดิ้นอยู่นู่น มันหมานพี่น้องกระทิงใหญ่ เอาใส่ถุงก่อน อันแรกก็มาแล้วโอ้กระทิงกระทิง โอ้โห อย่างเยอะ โอ้อันแรกยังเยอะไอ้กระทิงใหญ่นะเนี่ย อันนี้ยังใช้ต่อได้อีกนะ อันแรกมาแล้วพี่น้อง มี5อันนะ ไปลุยต่อดีกว่า มันหมานครับ ดูสิมันจะมีไหมอันนี้ โอ้ย อยู่ไหนล่ะ โอ้เยอะอยู่พี่น้อง เยอะเยอะเยอะ เยอะอยู่ มีแต่ตัวใหญ่ๆนะกุ้ง2อัน เหลืออีก3อัน นี่ผมก็ใช้ลำอ่อนมัด ใส่อันนี้นะใส่ปลาไปตัวหนึ่งด้วย ปลาหั่นอันเนี้ยนะ เอาไว้ล่อปลากระทิงปลากระทิงมันเข้ามากินกุ้งเนาะ กุ้งมันเข้ามากินปลากระลำ แล้วปลากระทิงมันเข้ามากินปลากระทิงอ่ะชอบเข้าอันแบบนี้เยอะเลยนะ มันมาพี่น้อง อยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะ โอ้ใต้ไม้ โอ้กระทิงกระทิง ปลากระทิง ลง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  อันนี้กุ้งที่ได้เนาะวันนี้นะครับ กุ้งนี้ มีแต่ไซส์ใหญ่ๆนะ ไซส์นี้เลยนะ สดๆจากแม่น้ำชีเนาะหากินง่ายๆบ้านอยู่แถวๆแม่น้ำชี อันนี้มันกระโดดเข้าเรือนะผมก็มาล้าง ส่วนนี้กระทิงล้วนๆนี่เข้าอีหลงกุ้งหมดเลยนะ บางอันก็ไม่ได้ถ่ายนะเพราะว่าน้ำมันไหลแรงเนาะเรือมันไม่นิ่งส่วนปลาช่อนนี่ยิงได้ ตัวหนึ่งกลางคืนเนาะ กบได้4ตัวพี่น้องมันหมาน กบ ได้4ตัวเนาะ เดี๋ยวจะซ่อมอันนั้นอีกสักหน่อยนึง เพราะว่า ตรงเนี้ยเขาเย็บแล้วมันหลุดกบมันดันออกได้ตรงเนี้ยเดี๋ยวผมจะเย็บซ้ำอีกทีหนึ่งเนาะ กบก็หมาน4ตัวพี่น้องกบเนี่ยผมจะผัดกะเพราส่วนปลาเนี่ยเก็บไว้ส่วนกุ้งชุบแป้งทอดตำพริกใส่ เดี๋ยวไปดูหน้าตาเมนูกันเลยนะครับ โหดีดไม่ดังอะ ไซส์กำลังกินเลยกุ้งแม่น้ำชี กลิ่นหอมฉุยเลย เสร็จแล้วครับ อันนี้กะเพรากบเนาะ4ตัวโอ้ได้โคตรเยอะ ส่วนอันนี้ กุ้งชุบแป้งทอด เครื่องเทศเนาะใส่พริกใส่กระเทียมก็ตำเข้าไปมีอะไรก็ตำเข้าไปเนาะ ปรุงรสแบบ ตามธรรมชาติเนาะ เรามาชิมกะเพรากบดูนะว่าอร่อยไหมเนาะ อร่อยพี่น้อง เผ็ดเผ็ดเค็มเค็มหอม หอมไอ้พวกเครื่องเทศเนาะพวกพริกแล้วก็กะเพราเนี่ยหอมมาก เผ็ดเผ็ดเค็มเค็มมันมันจากเนื้อกบเนาะไม่ได้ใส่น้ำตาลนะอันนี้ผัด ส่วนกุ้งนี้ก็ ผมทอดครึ่งเดียวนะ กุ้งไซส์ใหญ่ลองมาชิมดูเนาะ อันนี้ก็ตำเครื่องเทศใส่เหมือนกันนะพวกกระเทียมพริก มีอะไรเครื่องเทศก็ตำใส่ไปก็ปรุงรสเอาตามใจชอบเนาะ กรอบ อร่อย อันนี้รสชาติก็จะ เค็มๆเผ็ดๆนิดๆนะนัวๆ แบบว่าไม่เผ็ดมาก มันก็จะหอมกลิ่นเครื่องเทศเนาะพวกพริกพวกหัวข่าตะไคร้ ไอ้พวกพริกกระเทียม อร่อยพี่น้อง อันนี้ก็ได้แล้วนะกับข้าวนี่ผมว่าน่าจะ 2-3 มื้อเลยเนาะก็หากินตามบ้านๆเนาะตามไร่ตามนา ตามแม่น้ำชีเนาะกดติดตามกดแชร์กดไลค์ด้วยนะครับใครชอบคลิป แบบลุยๆหาอาหารจากธรรมชาติเนาะก็มาทำ แชร์สู่กันเนาะ ไปพี่น้องมันหมาน เดี๋ยวว่าจะไป หาดูหมายยิงปลาบ้างเนาะเห็นน้องๆเขาบอกว่า ปลามันขึ้นชีหลงน้ำมันเริ่มใสแล้วพี่น้องเดี๋ยวว่าจะหายิงปลาด้วยล่ะ ไปเจอคลิปหน้าครับ